ดรซันนะครับผู้บริหารบริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นนะครับผู้ผลิตละครเรื่องสุรัตน์ฉบับวังนาคีนะครับแล้วก็บุพเพนาคราช แล้วเรายังมีละครเทิดพระเกียรติในช่วงของเดือนกรกฎาคม คือเรื่องของเรือนนคราและละครเทิดพระเกียรติในช่วงของเดือนสิงหาคม ก็คือพระคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ผมอยู่กับนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งมาเล่นละครเรื่องบุพเพนาคราและท่านกำลังจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในเรื่องละครเรื่องบุพพระคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับอยู่กับพี่พรครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อวราพรนะคะ ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ของค่ายมหามงคลฟิล์มนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานนะคะ ก็จะมีตอนนี้ละครเรื่องบุพเพนาคราชนะคะ ซึ่งจะออกอากาศช่องเก้านะคะ เป็นละครธรรมะหลังข่าวนะคะเอ่อเดือนช่วงเดือนกรกฎานะคะ ก็มีวางตัวเป็นนักแสดงเอ่อ หลักในเรื่องพ่อคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ